สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja ก็พาทุกคนมา ดูผลงานของ beer benja นะคะ วันนี้เราก็จะทอดปลาเนาะก็มีปลานิลนะ ปลานิลทอดนี่ ปลานิลทอด กับปลาสร้อยทอดเนาะ วันนี้จะกินกับข้าวเหนียว ไม่มีหวด ไม่มีที่นึ่งข้าวเหนียวขี้เกียจไปยืมเขา ก็เลย หุงข้าวเหนียวด้วยหม้อข้าว ทุกคนมาดูค่ะ นี่นะคะหม้อข้าวดีดแล้ว เบียร์หุงข้าวเหนียวด้วยหม้อข้าวมาดูกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะข้าวเหนียว ที่หุงด้วยหม้อข้าว สีสันก็สวยงามนะคะขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง แต่เราต้องเอาออกมาให้เย็นก่อนเนาะแล้วให้ข้าวเหนียวเป็นก้อนก่อนแล้วเราค่อย จะนำมาทาน เดี๋ยวมาดูนะว่าถ้าข้าวเหนียวเย็นแล้วจะเป็นยังไงเนาะแต่สวยค่ะโอเคค่ะ เท่าที่เปิดดูเนาะนี่เบียร์ก็ถอดปลั๊กแล้วนะเท่าที่ดูก็โอเคนะคะ นี่ค่ะคือข้าวเหนียวโอ้ก็เป็นตัวดีมากเลยค่ะ โอ้สุดยอดนะคะ ทุกคน หุงข้าวเหนียวด้วยหม้อข้าว ไม่ต้องใส่น้ำเยอะค่ะ ใส่น้ำน้อยๆนะคะเดือดสุกทีนี้เราก็ง่ายต่อการหุงข้าวเหนียวแล้วค่ะ หลายๆ ท่านอาจจะทำแล้วเนาะ beer benja ก็เพิ่งลองทำกับหม้อข้าวนี้ครั้งแรกเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอให้ข้าวเหนียวเย็นเดี๋ยวเราจะมาปั้นข้าวเหนียวกัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง beer benja นะคะ ข้าวเหนียวหุงด้วยหม้อข้าว สีสันสวยงาม โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคนเวลาตักแล้วนะคะ ถือว่าโอเคมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยข้าวเหนียวที่หุงกับหม้อข้าวนะคะ ทุกคนดูนี่ นี่ ดูนะคะ เป็นเม็ดเป็นตัวเป็นอะไรดีมากเลย แล้วก็นุ่ม เป็นนุ่มมากค่ะ ทุกคน แซ่บบ่
ได้อยู่
เนี่ย คนไม่ติดหม้อข้าวด้วยนะร่อนดีมาก เนี่ย เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเราจะมากินกับข้าวเหนียว บ๊ายบายค่ะ